ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆช่อง sompongke STORY V.2 นะครับวันนี้ เราได้รับของจาก ลาซาด้า นะครับ มาดูครับว่าคืออะไรนะครับ เราเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับออกมาแล้วนะครับ ยาวๆนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็คือสูบเติมลม รถยนต์ หรือว่ารถจักรยานนั่นเองนะครับ นี่หัวสูบนะครับ สูบนะครับ สูบลูกบอลได้ด้วยนะครับเนี่ยสูบลูกบอลเนี่ยตัวนี้สูบลูกสูบลูกบอลนะครับ ในสูบรถยนต์กับรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ราคาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทนะครับ ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ